สวัสดีครับทุกคนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสุวรรณภูมิอยู่
อุณหภูมิไปไหน
ยังไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะนั่งกลัวแบบ
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวจะมี แบบ พื้นถล่มอ่ะ
แผ่นดินไหวเหรอ Earthquake เหรอ ไม่มีหรอก Earthquake ญี่ปุ่นไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้น โตเกียวไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้น
ไม่อยาก
เพราะว่า rita ดู YouTube มากไปไง rita ก็ไปเจอภาพอะไรที่มันแบบ
ไม่เพราะว่าในข่าวมันจะชอบอ่ะ
มันไม่มีตอนเราไปมันไม่มี ไม่เชื่อให้คนทางบ้านดูสิว่ามันมีหรือเปล่า
ไม่เอาอ่ะอย่าบอกนะอย่าบอกถ้าบอกเดี๋ยว rita จะชกตายเลย
เฮ้ย
ไม่
โหดมากนะ rita ชกตายเลยเดี๋ยวทำท่าชกดิ
ดึง
เออไม่ตายเลยอะ ก็ตายแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราว้าไปที่ญี่ปุ่นกันนะ พอที่จะทำอย่างนี้พร้อมกันให้มันว้าไปทำอย่างนี้นะอย่างนี้นี่ 1 2 3 ฟูแวบ ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวแล้วนะครับ เรากำลังนั่งรถสกายไลเนอร์นะครับเข้าที่อุเอโนะอยู่นะครับ แล้วนี่ก็
แล้วเดี๋ยวพอ เข้าโรงแรมเสร็จแล้วเราก็จะจัดกระเป๋าแล้วก็ไปดิสนีย์กัน
เอางั้นเลยเหรอ
วันนี้เราจะได้กี่เครื่องเล่น
7 เครื่องเลย เพราะว่าตอนที่ไป
ป้าขอไปซื้อที่ทาจักรแล้ก่อนนะ
เต่าเหม็น
ในเซเว่นน่ะป้าขอไปซื้อก่อนนะ
เต่าเหม็นเหรอ <laughs>
ครั้งนี้นะครับเราเดินทางด้วยสายการบิน ZIP Air นะครับมาสักระยะหนึ่งนะครับ 5-6 ชั่วโมงนะครับก็แวบนะครับมาถึงโตเกียวเลยนะครับ หลังจากที่มาถึงโตเกียวแล้วครับเราก็มานั่งสกายไลเนอร์นะครับเพื่อที่จะเข้าตัวเมืองโตเกียวนั่นเองนะครับลองไปดูนะครับว่าโตเกียววันนี้เป็นยังไงบ้าง ชื่นฉ่ำกายครับวันนี้โตเกียวต้อนรับเราด้วยฝน แล้วเราจะไปดิสนีย์แลนด์ด้วยไม่รู้จะไปกันได้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็นั่งรถไฟฟ้านะครับ ไปที่ ดิสนีย์ซีกันนะครับ
พี่เมา
โอ้ได้ไปอีกแล้ว
ตื่นเต้น
ไม่อยากไปเลย
อยากไป
คนถ่ายมาเป็นประวัติศาสตร์นะ
นี่ไง ไม่มีคิวเลยนะครับดูสิ
จริงเราต้องต่อแล้ว
เนี่ย
ป๊าป๊า
ดูนะครับตรงนี้มันไม่มีคิวเลยนะถ้าเป็นตอนนี้มันประมาณ บ่ายโมงครึ่งแล้วนี่เรามาถึงดิสนีย์ซีนะ
ดีใจมากเลยอ่ะมาแบบโล่งๆ
มาโล่งๆเลยเขา bye bye แล้วเดี๋ยวเขา bye bye ขอตรวจบัตรก่อนนะครับ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์แล้วนะครับไม่มีคนเลยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ
สบายใจเลย
และนี่ก็คือเครื่องแรกของเราที่เราจะเล่นนะครับ
ไม่เสียวเลย
ไม่ต้องให้เสียวมากก็ได้หรอก
ชื่อเครื่องว่าอะไรคะ
เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องเล่นเสียว
อยากเสียวเหรอะคะ
นี่บอกว่าป๋าว่านี้เสียวสุดแล้วนะเนี่ย
ริต้าบอกว่าอยากเสียว
ใช่
มันแค่เดิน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 ขึ้นมาแล้วก็กลับมา
ใช่มันสูงไงมันเสียวไง เสียวจังเลยเสียวจังเลยเสียวจังเลย เสียวจังเลย
เล่นเครื่องเล่นอยู่
เสียวจังเลย
ไม่เสียวเลย
ด้วยสภาพอากาศที่ฝนตกแบบนี้แหละครับเราก็หาเล่นเครื่องเล่นได้ไม่เยอะมากนะครับเครื่องแรกที่เราเล่นนะครับก็เป็นรถไฟ ปูนๆแบบนี้นะครับน่ารักน่ารักนะครับ และเครื่องเล่นนี้ก็เป็นเครื่องเล่นที่2ของเรานะครับ ขึ้นไป วนไปนะครับไปดูกันนะครับว่าอากาศที่ลงมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ยังไงบ้างคะ rita เอ้ย โอ้โหเครื่องเล่นนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยนะครับมา rita ร้องกรี๊ดดังมากเลยนะครับนี่นี่นี่ โอ้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยนะครับจนทั้ง rita เนี่ยอยากมาลองเล่นอีกรอบหนึ่งตอนก่อนกลับอีกทีหนึ่งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเองครับเราก็ไปหาที่หลบฝนกันอีกทีหนึ่งครับไปดูกันครับ
Go to daddy
rita กล้าเล่นไหมเนี่ย
ก็เล่น
กล้าเล่นนะ
ไม่เสียวเลย
แน่ใจห้ามกรีดนะ
Very soft อะ
ไปเลยสองไปเลยสอ
เดี๋ยวจะดูสิ
ง
It's very easy.
เครื่องเล่นนี้นะครับค่อนข้างน่ารักพอสมควรเลยนะครับก็จะจำลองคล้ายๆเราอยู่ใต้น้ำนะครับดึงขึ้นไปนะครับเป็นแนวตรงนะครับขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับไม่ได้มีความหวาดเสียวหรือน่ากลัวอะไรเลยนะครับแต่ก็ถ้าอยู่คนเดียวเองนะครับใครที่กลัวความสูงก็อาจจะหลีกเลี่ยงหน่อยละกันนะครับ แต่โดยรวมสนุกครับน่ารักดีครับ โอ้วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับไม่ได้ไปทำอะไรกันเลยนะฮะเล่นเครื่องเล่นได้น้อยมากเลย แล้วก็ วันนี้อาจจะไม่ได้เข้า อะไรนะแฟนตาเซียสปริงแล้วนะครับเพราะมันมีเงื่อนไขเยอะมากเลยมันต้องมีบัตรนู่นบัตรนี่เยอะเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคงน่าจะเล่นแถวๆนี้ก่อนนะครับ คงไม่ได้เข้าไปแล้วนะครับไม่ได้เอารูปมาฝากนะครับ มาเครื่องเล่นอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
What you little ones? And hold on to them hats and glasses. Wouldn't want any.
และเครื่องเล่นถัดมาก็เป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับ ก็เป็นไข่ไดโนเสาร์ที่ หมุนรอบนะครับภูเขาไฟนะครับ ก็หมุนไปหมุนมานะครับ แล้วในตัวมันเองมันก็หมุนตัวมันเองของไข่ด้วยนะครับ เครื่องเล่นเมื่อกี้เป็นไงบ้าง rita
ตอนแรกที่แบบวู้มันจะเสียวนิดนึงแต่ไม่ค่อยเสียวอะไร แล้วก็สนุกเลย แต่มันแป๊บเดียวเองอะ
ก็ดีนะ
แต่ต่อแถวแป๊บเดียวกว่า
แล้วตอนเนี้ยต่อแถวยาวเยอะไหม
เยอะมากเลย จนขาจะเหี่ยวแล้ว
ขาเหี่ยวเลยเหรอเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
者だ。町から町へと旅する二人。シャバーンがみちみちやらかすマジックはどこから見ても素人芸。と。
ตอนนี้มันเป็นการดู การแสดงนะฮะ
ทำไมมันเป็นสีสีใช่ไหม
ใช่
ฮะป๊าป๊าลองเอาขึ้นมาสิ
เฮ้ย สนุกมากเลย
おいやしもお前ちゃんとしたら用意しろって言ったらまったくもうなんだ。あ、そうそうそう。
นี่ตอนนี้แล้วนะฝนมันเริ่มหยุดตกแล้วนะเราก็เลยไม่ต้องใส่ ชุดกันฝนแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูที่อื่นต่อว่ามีอะไรบ้าง อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้เสียวเลยค่ะ
กำลังอินกับการเต้นอยู่
ตกใจเลยตกใจเลยไปดูที่อื่นต่อ ไป ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับเรา happy มากเลย
ป๊าป๊า
ครับ
ฮะ
ครับ
ครับ
เป็นปฏิทินก็ได้ด้วยแล้วก็ลิต
โอ้โห
เป็นปฏิทินก็ได้ด้วย
เตอร์
อ้าวตกลง rita ได้ด้วยเหรอ โอ้แม่จ๋าซื้อให้โอ้โหสุดยอดเลย
อีได้อยากได้
ขอบคุณแม่จ๋ายัง เออ เออ
จอนกันสามคน ครับ ครับ
คัด เย
Belongings between you and the bar.
้
During the flight, please refrain from taking photos and videos.
คิดไหมเมื่อกี้สนุกไหม
ไม่คิดเลย
ทำไมไม่คิดเลยอ่ะ
เราจะแบบ
เมื่อกี้เก็บอารมณ์
ฮะ โอ้โหเก็บอารมณ์เก่งนะเนี่ย แล้วแม่จ๋ากรี๊ดไหม
หากรีด
กรี๊ดเลย นี่ป้าเพิ่งรู้นะเพิ่งสังเกตนะว่า ที่นี่เองเขาไม่มีแบบ ว่าถ่ายรูปแล้วก็เอามาขายไม่มีนะ ที่นี่ไม่มีไม่เหมือนที่ฮ่องกงเฮ้ย หลุมนี้สวยอยู่นะ ข้างหลังเรานะครับเป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องขุดแร่นะ
อ่ะป๊าป๊า
ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนก็ได้
ได้แล้ว
เครื่องขุดแร่นะครับ
โย
ใช่เขาจำลองนะ จำลองเป็นภูเขาหินไฟนะโอ้โหข้างบนมีเป็นนั้นด้วย
เป็นเครื่องเล่นนะ
มีเครื่องเล่นน่าจะทางนี้
เสี่ยว
เดี๋ยวเราจะพาไปดู โซนที่มันเป็นอะไรนะ โซนที่มันเป็น Toy Story นะครับ พาไปดู แวะมากินไก่นะครับเป็นขาไก่ตุรกีโอ้โหใหญ่มากดูสิ ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่เท่าหน้าป๊าป๊าเลย
อืม อืม อืม
อร่อยอร่อย มาที่นี่ต้องกิน
ถ้าได้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ตาแม่มะนาวก็คงอร่อยครับ
แล้วก็ข้าวเหนียว
<laughs> อืม ตาไปถามวันนี้มีข้าวเหนียวเปล่า
โอ้
ติกินไร
โอ้โห
เจ็บเขี้ยว
เจ็บเขี้ยวเลย ไก่ยังไก่มันใหญ่มากเลยนะดูสิ
ใหญ่มาก ใหญ่เกินหน้า rita เลยอ่ะ
แล้วคิดดูดิตัวขนาดนี้นะเอ๊ะ น่องไก่ขนาดนี้ตัวขนาดไหนนะ นั่นดิ อยู่ที่นี่นะครับจะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวนะ แล้วมันปวดฉี่นะคนก็เลยเข้าห้องน้ำกันเยอะเลย ถ่ายในห้องน้ำไม่ได้
อืม
นี่คนเขารอดูพลุกันอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เยอะมากเลย พอจบกิจกรรมแล้วคนก็จะมายืนรอดูตรงนี้นะครับ บางคนเขาก็ซื้อป๊อปคอร์นนะที่นี่ก็จะขายป๊อปคอร์นกันเยอะนี่ป๊อปคอร์น ตอนนี้เราตัดสินใจมาดูพลุการแสดงจริงนะครับ บ๊ายบายดิสนีย์ซี
บ๊ายบาย
แล้วมา
สนุกมาก สนุกมาก
สนุกมากๆเลย
สนุกมาก
ไว้วันหลังมาใหม่นะ
หลังมา
บ๊ายบาย ก่อนกลับเองนะครับ เราก็มาเดินเจอ Toy Story Mania นะครับ คนยังเยอะอยู่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่ใกล้เลิกแล้วก็ตามนะครับ แต่เราเองก็ไม่ได้เข้าไปเล่นข้างในนะครับ ก็ถือว่ามา ทักทายนะครับ Toy Story อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ ไม่เห็นปากเลยไม่ดูปาก พาไปดู Toy Story คนยังรอต่อแถวเล่นอยู่เลยนะเนี่ย
มันเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันข้างในเป็นยังไง นี่ เดี๋ยวป้าว่าตั้งรูปถ่ายนี้ก็ได้ รูป Toy Story เดี๋ยวบ้าง มา แล้วก็ถึงเวลาได้เวลากลับแล้วนะครับ ก่อนกลับเองนะครับ ก็ยังเสียดายนะครับ ไม่ได้เข้าไปที่ Fantasy Spring นะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการเข้าหลายอันเลยครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็จองไม่ทันด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ยังมีพลุนะครับ ที่อยู่ทางฝั่งของดิสนีย์แลนด์ จุดขึ้นมานะครับ ก็เป็นการจุดพลุล่ำลาให้เราเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วเราก็มาเจอลูกโลก กันใหม่ในตอนต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยดิสนีย์ซี ฉันสนุกกับที่นี่มากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย เย้บ๊ายบาย
บาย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 ดิสนีย์แลนด์
bye bye
ไม่บายบายดิสนีย์ซี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
คัด
cut แล้ว cut แล้ว cut จบเลย จบเลย